สวัสดีครับผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน
ครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นขออนุญาตใส่นามเอิ้นผู้ชมว่าพี่น้องคือเก่านะครับ
ครับ
จะได้มีความอบอุ่นเป็นกันเอง
ครับ
พพี่น้องครับมื้อนี้รายการเปิดราคาควาย จากช่องเก้าชนะจนสิพาพี่น้องมาเยี่ยมชมคอกของพ่อโปครับผมบ้าน
หินลาด
หินลาดอำเภอ
แก่ง
แก่งสนามนางนะครับ จังหวัดนครราชสีมานี่แหละครับ เจ้าของควาย งามๆมีทั้งควายเผือกควายดำนะพี่น้อง เดี๋ยวสิให้ฮู้จักกับพ่อโปเป็นทางการจักหน่อยครับพ่อโปสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม แนะนำตัวจักหน่อยนะครับ
ครับเออผมห้อยปูครับ
ครับผม
ผมห้อยปูอยู่ที่บ้านหินลาดครับ
ครับมีเบอร์โทรบ่น้อ
อำเภอแก่งสนามนางมีครับ
ครับให้ไว้นะครับพ่อ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หนึ่งห้าเก้า
หนึ่งห้าเก้า
ศูนย์แปดหนึ่งสอง
ศูนย์แปดหนึ่งสองครับพี่น้องเบอร์โทร
ครับ
ครับ พอเป็นห้อยมันจะดนไปนอ
ห้อยมาเริ่มเป็นตั้งแต่เป็นหนุ่มพุ่นแล้ว
ครับ
นั่นมาก็มาก็มาตั้งหลักตั้งนั่นมาก็ได้สามสิบกว่าปีแล้ววะนี่ตั้งแต่เอาเมียมาเนี่ยมันเป็นนั่น
โอ้ครับ
แต่กี้พระพระเพื่อนเพื่อนเที่ยวออกเที่ยวเขาจะเป็นหนุ่มนะ
ครับผม
อันนี้มามาได้ลูกได้เมียแล้วนี่แหละมัน
ครับ
มา ตั้งหลักตั้งนั่นตะกี้ก็เลี้ยงงัวนี่แหละ เรียกที่เรียกก็เป็นเด็กน้อยเลี้ยงตั้งแต่ข้าโรงเรียนมาเพื่อเลี้ยงควายนะ
อืม ครับ โอ้ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยคาโรงเรียนพุ่นละเนาะ
อืม เลี้ยงเลี้ยงควายมาเป็นเด็กน้อยข้าโรงเรียนเนี่ยเลี้ยงมาเรื่อยๆตั้งแต่ ไปโรงเรียน พอยังเทียก็ได้เรียนเครื่องมือเขาไปขาดไปเลี้ยงควาย
ครับ <laughs>
เลี้ยงควาย ไปเลี้ยงควายก็ตามมากินปานนี้แหละมาจังเลยมามา ตั้ง อาชีพอยู่นี่ตั้งแต่ได้เมียออกมานี่แหละมาตั้งอาชีพเป็นพ่อค้าแท้ๆซื้อมาขายไป
อ๋อ บัดนี้สิ สิขอถามเพื่อแบ่งความรู้ให้ ห้อยห้อยหน้าใหม่หรือว่าวัยรุ่นยุคใหม่ที่หันมาอยากเป็นนายฮ้อยนี่ครับ
ครับ
เป็นจั่งใดมันอาชีพนี้ครับ
อาชีพเนี่ยก็พอได้ใช้ได้สอยอยู่แล้วครับ
อืม
ทำไปหา ซื้อหาขายก็แล้วแต่เองที่ซื้อ ได้ถูกได้แพงแล้วถ้านั้นมากก็มันก็มีขาดทุนบ้าง
ครับ
ได้กำไรบ้างปะปนกันไป
ต้องมีความเชี่ยวชาญอิหยังบ่จั่งใดบ่
ต้อง ต้องมีความเชี่ยวชาญนะครับดู ดูลักษณะควายเนี่ยดูกล้ามเนี่ยกล้ามอะไรถ้าซื้อควายเนี่ยก็ดูกล้ามเนี่ยกล้ามอะไร
อืม ถ้าสิซื้อควายเนื้อนี่ก็เบิ่งกล้ามเนื้อ
ครับ ครับ
คันมีแต่กระดูก
กล้ามเนี่ย ถ้ามีแต่กระดูกหลายกันราคามันก็ถือลงกัน <coughs> ขันแม่น ตัวไหนเนี่ยหลายก็
เมืองโตเป็นตาเป็นตาขุนขุนขึ้นจังซี่บ่
เออเป็นตาตุกเป็นใดเป็นตาคุ้นขึ้นเป็นตาใดเขาจีซื้ออย่างง่ายๆ แล้วตัวเองสิซื้อได้ดอก
อืม ครับ ก็เมืองด้วยตาเฮานี่แหละเนาะ
อืมเบิ่งด้วยตาเขานี่ละก็บ่ได้มีอิหยังดอก
อืม
เบิ่งด้วยตาเขานี่ละ
ครับ นี่ก็สิเป็น
มันก็ความชินชานะว่าไปขายดูๆก็หูจักเอง
ครับ
ตอนแรกๆมันก็ภาวะพะวงอยู่หั่นละ
เป็นจังไดเนาะเตี่ย
เออเป็นจังไดเนาะตัวนี้สิไปได้บ่ไปบ่น่ะตัว
เริ่มแรกนี่สิ ซื้อ เอ่อได้มาส่ำนี้สิขายต่อได้บ่เนาะเตี่ย
อืม มันก็อย่างนั้นแล้วก็ไปได้ขาดทุนแน่ได้กำไรแน่ปะปนกันอย่าไปอย่าไปย่อท้อแนวมื้อนี้
ครับมันสิสอนเราเนาะ
นี่มันจะสอนเฮาไปในตัวเองเก่งสิบ่มีคนเก่งหมดเลยบ่มีดอกคำสิบ่ขาดบ่มี
ครับ ครับ
บ่ขาดตั้งแต่ผู้บ่ซื้อ
เออ
ถ้าผู้ซื้อ ดูก็ขาดไปดูกันนั่นล่ะ
เออก็ขาดดูคือกันล่ะเนาะ
ตัวได้ เออตัวขาดดูตัวได้ตัวบ่ไป
ครับ
มันก็คิดตัวได้หลายกว่าขาดละ
อืม
คันตัวขาดหลายกว่าได้มันอยู่บ่ได้ดอก
ครับ ก็พอได้เลี้ยงมานี่แหละพ่อเนาะอยู่ดีกินดีมาแนวเนาะ
อืมก็พอได้เลี้ยง อืม อืม พอได้เลี้ยงตัวเจ้าของ
อืมบ่ได้
มาอยู่ดีกินดีนี่แหละ
ไปร่อนเร่อยู่ไกลเนาะพ่อเนาะ
อืม บ่ได้ไปร่อนเรี่ยอยู่ไกลพอได้หาอยู่หากินอยู่บ้านเจ้าของ
นอกจากเป็นนายฮ้อยแล้วเป็นหยังอีกเนาะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดอ้อยบ่ครับ
เฮ็ดเออเฮ็ดตะนานี่แหละเฮ็ดตะนาพอได้กินเออเฮ็ดตะนาพอได้กินข้าวละ
อืมเฮ็ดแต่นาเนาะ ครับ ปีนี้เป็นจั่งใดน้ำท่วมบ่
เฮ็ด น้ำท่วมอยู่
อืมน้ำท่วมเสียหายบ่ล่ะพ่อ
ทง เสียหายไหม
โอ
เสียทงหนึ่ง
้ เสียไปทงหนึ่งเนาะ
เสียทงหนึ่ง
ครับก็สู้ไปเนาะอย่างน้อยก็มีควายแล้วเนาะย่างหนีน้ำได้เนาะ
สู้ไป มันก็มีควาย
<laughs> เฮ็ดนาก็สิหนีน้ำบ่ได้เนาะ
โอ้ยนี่น้ำบ่ได้
แต่ควายก็สิมีขาย่างขึ้นจากน้ำได้
แต่ แต่ควายก็ มีขาย่างขึ้นอย่างน้ำได้แต่ว่าคันแม่นเลี้ยงควายกันราคาควายยงสีก็หยุด ควายเป็นอาชีพ
อ๋อครับ
หลายกว่า
ครับอ้าวบัดนี้
แต่ว่าเฮ็ดเฮ็ดนาก็บ่มีราคาสิแล้วมามาก็ลงทุนไปเที่ยลงทุนเป็นแสนน้ำท่วมขาดทุนซ้ำ
ครับผม
เลี้ยงควายมันขาดทุนบ่เป็น
ควายก็ยังย่างหนีน้ำจังว่าเนาะ <laughs>
เออยังยังมีน้ำอยู่ เออ ขันใจสู้ใจเอามันก็สู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายบ่ได้ดอกมันมันบ่ มีเลี้ยงมีท่วมเป็น
ครับผม
ได้ ตลอด
อืม
ขันใจบ่สู้แนวก็เลี้ยงบ่ได้ดอกแนวมื้อนี้ขันใจบ่รักมันต้องต้องเอาใจรัก
ครับผมพี่น้องก็
เลี้ยงควาย
สิให้ถือว่า ประสบการณ์เล็กเล็กๆน้อยๆเนาะครับสำหรับผู้ที่สิเข้ามาสู่วงการเป็นนายฮ้อยเนาะก็สิบ่ได้ถามลึกดอกครับก็สิขอรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนี่ล่ะพอให้พี่น้องได้
ครับ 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 ครับ
มีข้อมูลบ้างเล็กน้อยครับบัดนี้สิถามประเด็น เปิดราคาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อยู่นี่ก็สิเปิด ส่วนใหญ่ก็สิเปิดแล้วเนาะพ่อเนาะอยู่นี่
เปิด
อืมเอาเริ่มจากแม่เผือกนี่แหละครับพ่อ
แม่เพียกเนี่ยเปิดสองแสนเจ็ดครับ
เปิดเท่าใดก็
สองแสนเจ็ดแม่ลูก
สองแสนเจ็ดเจ็ดหมื่นสิบ่
สองแสนเจ็ดหมื่น
อ่าครับ แม่ลูกแม่ลูกผู้ลูกแม่เนาะ
แม่ลูก แม่แม่ลูกแม่
แม่ลูกแม่นะครับเด้อ
ลูกแม่
สองแสนเจ็ดหมื่นแม่เผือกครับ
ต่อได้
แม่เผือกนี่สายใดเนาะพ่อ
มันเขากะว่ามันเป็นหลาน หลานเจ้าฟ้า
หลานแก้วฟ้าครับ อันนี้คือวาเนาะ
เป็นหลาน ว่าเดี๋ยวเห็นเขาเขาบอกเขาเองมาแต่ว่าแม่แต่ว่าลูกมานั่น
วา ครับ
เป็นบักไอ้ ไอ้อะไรเพชรเจริญ
เพชรเจริญเนาะครับ
ลูกเพชรเจริญ
ลูกสาวนี่เพชรเจริญมีใบมีหลอดบ่
ลูกลูกสาว มี
อ๋อ
มีใบมีหลอด
อันนี้มาออกกับเฮาบ่คือ
อันนี้ออกกับเขาออกเขา
อ๋อออกกับเขาออกกับเขาเนาะ
ออกกับเขา
แต่ว่ามีใบมีหลอด
มีใบมีหลอด
มาพร้อมครับ เพชรเจริญเพชรเจริญตอนนี้แม่เผือกนี่มีซื้อบ่เนาะ
แม่ดอลลี่
แม่ดอนลี่เนาะ
แม่ดอลลี่
แม่ดอนลี่ท้องเท่าใดแล้วนี่
ท้องตัวนี้ลูกแรกครับ
ท้องลูกแรกแม่ดอนลี่นี่ท้องว่างเด้อครับพี่น้องคันพี่น้องได้ไปกับพร้อม
ท้องว่าง อืม
หาพ่อให้เนาะ
อืมหาพอหายเลยไปเรียกเอา
อ่ะพี่น้องคัดหาพ่อดีๆให้ได้เลยนะครับเด้อ พี่น้องก็สิมีเสียงไกลรบกวนแน่ก็ต้องเป็นธรรมชาติเนาะ <laughs> ครับบ่บ่ว่ากันเนาะครับเนาะเป็นถือว่าเป็นธรรมชาติ เปิดไว้ที่สองแสนเจ็ดหมื่น
ต่อรองได้
แม่ลูกสาว ท้องว่างเนาะพ่อเนาะ
ท้องว่าง
ครับผม นี่ เดี๋ยวก็สิให้เบิ่งรอบตัวด้วยครับพี่น้อง ระหว่างที่ บรรยายไปผมก็สิให้พี่น้องเบิ่งรอบตัวมันนะครับเด้อ เจ้าดอลลี่ดอลลี่แม่ดอลลี่ ลูกสาวจักเดือนแล้วก็พอ
ลูกสาว เข่าสองเหรียญ
ลูกสาวสิเข้าสองเดือนแล้วเด้อครับเด้อ
อืมได้เข่าชน ชนชนที่เข่าสองเหรียญ
สองเดือนแล้วก็ ถือว่างามครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวสิให้พ่อพาเมืองอีก แม่ต่อไปนะครับเนาะ ครับแม่นี่ซื้อจังไดเนาะพ่อ
แม่น้อย
แม่น้อยเนาะ
แม่น้อย
แม่น้อยครับแม่ที่สองคือแม่น้อย
แม่น้อย
มีลูกบ่เนาะครับ
มีลูกผู้
อ๋อเป็นลูกผู้
เป็นลูกผู้
ครับเอาเขาซื้อแม่น้อย
ลูกลูกไทยบ้าน
ตอนนี้ส่วนสูงเท่าไหร่เนาะ
มันสูง สูงร้อยสามแปด
ร้อยสามแปดเดี๋ยวผมถามแม่เผือกเท่าไหร่ก่อนฮะ ส่วนสูงประมาณ
สามสามเก้า
แม่เผือกแม่ดอนลี่นี่ประมาณร้อยสามสิบเก้านะครับพี่น้องก็บวกลบเอาครับผมโดยประมาณ ครับส่วนแม่น้อยนี่สูงร้อย
สามแปด
สามสิบแปดนะครับเด้อ ไว้เท่าไหร่แล้วเนาะอายุ
อายุสองสองปีกว่าครับ
พ่อแม่จังไรครับนี่พ่อแม่
อันนี้มันเป็น ควายซื้อมา
ควายซื้อมา
ควายซื้อมาควายมาจาก
ซื้อ ซื้อมาแต่ตอนน้อยพุ่นบ่
ซื้อมาแต่น้อยเป็นควายมาจากทางสุรินทร์
อืม ลูกลูกแรกเนาะครับ
ลูกแรก
ลูกแรกซื้อจังไดเนาะหนุ่มรอนี่
แม่ จาก
ได้ตั้งซื้อไว้บ่
เขา ตั้งชื่อว่าพามีว่าสันว่า
คามี
พามีพามี
พามีอ๋อพามีพาหางพามีนี่เนาะ
อืมพามี
เดี๋ยวมาเว้าที่แม่เขาก่อน
แม่ อืม
แม่เขาสูงร้อยสามสิบแปดเด้อพี่น้องอ่างก็ถือว่าใหญ่ท้องตอนนี้มีมีลูกบ่ในท้อง
มีมีบิ๊กเบิร์ดไว้
อ๋อบิ๊กเบิร์ด
ห้าเหรียญกว่า
พี่น้องกับเมืองจินตนาการไปเลยครับได้ผมก็อาจสิบ่บรรยายให้เมืองให้พี่น้องเมืองเอา ช่วงนี้ก็สิเป็นช่วงน้ำท่วมเนาะพ่อเนาะอาจสิส่งเมืองผอมจอยเนี่ยเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
ครับพี่น้องก็ได้ไปพี่น้องก็สิไป
หาหยายากเนี่ย
ไปขุนไป บำรุงต่อก็สิ งามขึ้นมากว่าเก่า ครับ นี่เด้อครับ แม่น้อย ส่วนสูงร้อยสามสิบแปด อัตลักษณ์อะ ตาแต้มแก้มจ้ำเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ตาแต้มนะครับตาแต้มแก้มจ้ำอ่องคอขายาวครับขายาว ขาใหญ่ ช่วงขายาว ลำโตกับบ่ถือกับยาวครับครับแต่ก็สมส่วน เล็บก็งามครับพี่น้อง เมืองที่เล็บเด้อครับเล็บก็งาม ครับโดยรวมก็พอเปิดไปเท่าใดก็
เปิดแสนเจ็ดครับแม่ลูก
เท่าใดก็
แสนเจ็ดหมื่น
แสนเจ็ดหมื่นนะครับพี่น้อง พอเปิดไว้ที่แสนเจ็ดหมื่นพร้อมลูกแล้วก็สามหัวใจนะพ่อเนาะ
ครับ
ครับสามหัวใจลูก ได้ทองบิ๊กเบิร์ดครับผม ส่วนลูกซ้ายเป็นพออย่างก็
พ่อบ้านครับพ่อบ้าน
พอบ้านๆครับพี่น้อง
พ่อบ้านลักทับกัน
พี่น้อง เดี๋ยวตัดมาที่ลูกซ้ายอีกเทื่อหนึ่งนะครับลูกซ้ายนี่พี่น้องว่าพอบ้านๆแต่ว่าเขาใหญ่นะพ่อเนาะ
นี่
เนื้อหนังนี่มาดีเลยเนาะ เนื้อหนังแข้งขาแข้งขาใหญ่
เนี่ยหนังนี่ดีแข้งขาดีท้ายเท
ครับแข้งขาใหญ่หน้าตาก็รอ รอรอ ครับ เปิดไว้ที่แสนเจ็ดหมื่นนะครับเดี๋ยวต่อรองได้บ่เนาะพ่อ
ได้ครับ
ต่อรองได้อยู่เนาะ
ครับ
ครับผมพี่น้องก็ต่อรองได้เด้อครับ ต่อไปเป็นแม่ใดที่เปิดอีกพ่อ ครับส่วนตัวนี้แล้วครับเป็น พอทับได้จักปีแล้วพ่อเนี่ย
ปีกว่าครับ
โอ้ปีกว่าอยู่นะครับตอนนี้ไปจับสัตว์เนาะครับเนาะไปคุ้มฝูงไว้คุ้มฝูงครับ โอ้นี่งามเลยครับเด้อ นี่ อัตลักษณ์ได้นะครับแล้วตาแต้มแก้มจ้ำแข้งขาขายาวครับพี่น้อง ขาใหญ่สามารถรับน้ำหนักเวลาขึ้นทับได้ดีขาใหญ่ เดี๋ยวผมสิให้มึงอวัยวะเพศ นี่นะครับพี่น้อง ปีเท่าไหร่ก็พอ
มันได้ปีจักเดือนแล้วบุนี่มันมันไปเกิดอยู่เขาไฟมันอยู่กับเขา
อ๋อน่าสิปีก็กว่าถึงสองปีได้นะครับครับสันนิษฐาน
อืม
กำลังสิบ่เกินสองปีดอกปีก็กว่า นี่คือ
กับควายของเขาจะได้น้องนี่นี่นะน้องมัน นี่นะน้องมันอีตัวน้อยนี่
ใส่แม่เขา
นี่แล้วอีไงนี่
โอ้แม่ใหญ่
อืม
ติดมากับแม่เตี่ย
คิดมาก็มี
โอ้เขาหัวแต่ได้น้องนะครับเด้อนี่แสดงว่าก็สิปีกว่า
จะได้น้อง
นี่ครับ เขาหัวแต่ได้น้อง นี่ ถึงน่าสิบ่เกินสองปีทำเมืองจากเขา เมืองจากเขาแล้วเพราะว่าเขาก็บ่ทันได้ออกเหลี่ยมคักเนาะพ่อเนาะ
ท่านบอกเลี้ยมแพ็ก
ครับ เด้อพี่น้อง พอเปิดไปเท่าไหร่ก็
นี่เสียหกหมื่นห้า
เปิดไว้หกหมื่นห้านะครับพี่น้อง
ไปหกหมื่นห้าพันไปคุ้มฝูงราคาพิเศษ
นี่ถือว่าราคาพิเศษเลยเนาะ นี่หกหมื่นห้า
เบิ้งไทย
นี่ สูงครับพี่น้องสูงร้อยสี่สิบปลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ร้อยสี่สิบปลายๆ ก็สิขาดน้ำเลี้ยงเนาะพ่อเนาะ
ขาดน้ำเลี้ยง
อืม ก็สิขาดน้ำเลี้ยงเนี่ยเด้อพี่น้องเอาไปดูแลต่อนี่
ควายหลายตัว
ถือว่า ดีเลยครับหางกระลามดีครับเลยคอขา เสียเมืองไข่เขาด้วยครับนี่ไข่ พี่น้องเมืองด้วยครับไข่ พี่น้องครับผมสิขอเพิ่มเติมอีกหน่อยหนึ่งนะครับการ การที่สิมีพอคุ้มฝูงไว้มันสิดีจังใดผมเท่าที่ผม ศึกษาเมืองก็คือว่าไปหลายๆคอกนี่ปัญหา ปัญหาที่ ผู้เลี้ยงควายที่เจอก็คือว่า ควายบ่ได้ลูกครับ ควายบ่ได้ลูกก็เนื่องจากว่าบางคนก็ทับ ผสมเทียมกับก็บ่ติดนะครับหมดเงินเป็นหมื่นแล้วก็บ่ติด ผมผมถึงผมสิสรุปว่า ความคิดของผมว่าคันมีพอทับใน ในคอกเจ้าของเองนี่ครับ มันสิติดมันสิโอกาสติดนี่ปีต่อปีเลยครับออกลูกมานี่ก็คือเขาสิเขาสิติดเองธรรมชาตินะครับ เป็นเรื่องที่ที่นามีไว้ นามีไว้พอคุ้มฝูงหาพอคุ้มฝูงดีๆไว้ตัวหนึ่งนี่ครับพี่น้อง จักสองปีเราเปลี่ยนเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องแล้วเขาก็ กำไรที่เขาอย่าไปคาดหวังกำไรจาก จากเขา ส่วนที่เขาขายมานี่เขาไปเปลี่ยนเป็นพอที่มันใหญ่ขึ้นเด้อครับพี่น้อง เขาสิบ่ได้รู้สึกว่าเออ เสียดายเงินนะครับส่วนมากพี่น้องในบ้านเขาสิเสียดายเสียดายเงินซื้อพอพอทับเนาะครับเนาะพอขายเขาได้แล้วก็เอาเงินไปใส่อย่างอื่นจังซี่ครับพี่น้องบัดทีนี้เวลาสิทับก็ พอเวลาสิทับก็สิบ่มีพอทับทับครับก็ได้ทับลูกทับ หลาน ทับ แม่ทับลูกครับ คันพี่น้องมี อยากเลี้ยงควายแล้วผมว่าการมีพอทับไว้นี่สำคัญครับ เขาต้องบริหารจัดการให้ดีหน่อยหนึ่งเนาะครับเนาะบ่ต้องคาดหวังกำไรจากเขาครับแต่ว่าให้เป็น ทุนก้อนหนึ่งที่อยู่กับพอทับนี่ครับสิดีสิได้ลูกดีปีต่อปี พ่อว่าจังไดเป็น เป็นจังซี่บ่
ครับ
อืมเนาะ เพราะว่าผมไปเห็นหลายคอกเลยแหม
มี
เพิ่นมีปัญหาว่า
มันได้เร็วคันมีพอ
เออ คันมีควายผูอยู่นำนี่เนาะ
มีพอทับไปแล้ว มี มีควายผูกอยู่น้ำเนี่ยได้เร็ว
เออ
ถ้าหาโครงสร้างมันโครงสร้างมันดีโครงสร้างมัน
ครับเดี๋ยวสิให้พ่อเว้าเรื่องมีควายผูไว้นำมันเป็นจังไดมันโอกาสทับติดไว้บ่
ครับโอกาสติดไว้ มามันขึ้นเร็วมีควายผูดมมีควายผู
อืม
ตอมอยู่น่ะมันขึ้นเร็วได้ทับเร็ว
ครับมันเป็นธรรมชาติของเขาเนาะพ่อเนาะ
เป็นธรรมชาติของเขา
คันเฮามาจับว่าจับสัตว์แล้วสิให้หมอมาทับให้นี่มัน
ควาย
โอกาสมันยากเนาะ
มันสังเกตยากครับควายถ้าบ่มีพ่อนั่นแหละมันสังเกตยากมันบ่คือ
อืมนี่ก็สิให้ฟังจาก
สังเกตยาก
ฟังจากพ่อนะครับเพื่อผู้เพิ่นอยู่กับควายมาตลอด ก็คือมีการมีพอทับนี่มันดีเนาะพ่อเนาะ
มันมีพอทับมันรู้จักเวลาควายขึ้นพอขึ้นมันรู้จัก
อืมเป็นธรรมชาติของเขาอะเนาะ
ธรรมชาติของเขา
ได้กินได้หยังก็คือเฮ็ดให้ติดไว้
ถ้า
พี่น้องกับบริหารจัดการดีๆนะครับ
ถ้าจับบ่ถือแท้ๆเลยครับ มันบ่ได้ทับง่ายเด้ควายทับหลอด
ครับ
อืมจะทับบ่บ่ได้บ่ทับติดให้มันง่ายเด้
อันนี้ผมเว้าจากประสบการณ์ที่ผมไปเจอหลายๆของเนาะครับปัญหา ที่เพิ่นเล่าสู่ฟังก็คือว่าสองปีแล้วบ่ทันได้น้องจังซี่ ครับ
ถ้ามีพอควายคุ้มฝูงอยู่น่ะมันขึ้นย่ำไหนได้ทับเลยขึ้นย่ำไหนได้ทับเลยนี่ติดเร็ว
แม่นครับว่าแต่ออกน้องมานี่
อืม มันจะออกนอกมา
เดือนสองเดือนนี่ทับได้เลยเนาะครับเนาะ ครับนี่แหละก็เดี๋ยวสิกลับมาสู่ประเด็นนี่เด้อครับเด้อพอเปิดไว้หกหมื่นเนาะพ่อเนาะ
หกหมื่นห้าครับ
หกหมื่นห้าครับพอเปิดไว้หกหมื่นห้านี่ ตัวนี้น่าสนใจอีกตัวหนึ่งเด้อครับพี่น้องคันอยากได้พอคุ้มฝูง ครับ
ไปเลี้ยง ไปเลี้ยงไว้ยังไงก็บ่ขาดทุนขายในราคาเนี้ย
ครับจังใดก็บ่ขาดทุนแม่นบ่ครับ
ขายราคาเนี้ยให้เลย เพราะว่าควายเขาโค้มตัวมาเด้นี่เพราะนั่นควายโค้มตัวมามันก็บ่มีใบมีนะ
อืม นี่แหละครับพี่น้อง
ก็สิพอสิพอเขาดีเติบอยู่ละควายแม่เขา
ทับโตโตใหญ่เนาะ
ครับ ตัวนี้
ทับโตโตใหญ่
แม่เขาก็ใหญ่เนาะ
ในราคาหกหมื่นห้านี่ผมขอเชียร์ด้วยครับพี่น้อง เชียร์ให้พี่น้องเขาว่าเมืองเด้อครับนี่ <laughs> เอาไปไว้คุ้มฝูงในฝูงเฮาเนาะพี่น้อง นอกจากนี้แล้วมีตัวใดอีกเนาะพ่อ เปิดมีอีกเปิดอีกบ่
บ่บ่มีตัวเปิด
อืมอยากเห็นรายละเอียดแม่แม่ใหญ่ครับแม่เข้าแม่รักของคอกให้พ่อ
นี่แม่เขานี่เออแม่ นี่แม่แม่ตัวของตัวผู้นี่
อ๋อนี่เนาะ ครับพี่น้องนี่แม่ใหญ่เนาะครับเนาะ ตัวนี้พ่อบ่ได้เปิดเด้อครับนี่
บ่ได้เปิด
แต่ว่าสิให้เมืองว่านี่เป็น แม่ของ ตัวผู้เมื่อกี้นะพี่น้อง นี่ตอนนี้ก็ให้ลูกก็สูงกว่าแม่แล้วนะครับนี่ ให้ลูกก็สูงกว่า แม่แล้ว อันนี้อันนี้น้องเขานะครับ
น้อง
นี่
นี่ ลูกเกิดได้เดือนนึงขึ้น
อ๋อนี่นี่ครับ
<laughs> ลูกขึ้นได้เกิดได้เดือนเดียวขึ้นเลย
นี่ลูกเกิดได้เดือนเดียวขึ้นเลย
เดือนเดียวขึ้นแล้วก็เลยบ่ทับปล่อยรอบสามนึงทับ
อ๋อปล่อยแล้วก็ทับหลอดเนาะ
ทับหลอด
นี่นะครับนี่
ใส่ฉลามชนไว้
แม่นี่แม่เขาแม่มีผู้ใดมาให้ราคาไว้บ่เนาะ
พัน ก็เขาก็มาให้อยู่แต่ว่าขายเขาก็มาถามเจ้าของ
อ่า เพิ่นให้เท่าไหร่ล่ะ
เพิ่นดึงมาก็มาให้สามแสนห้าดึงให้สี่แสน
อ๋อให้สี่สูงสุดฮอดสี่แสนแล้วแม่ลูกเนี่ย
แม่ลูก สี่แสน
เป็นลูกเบิ่มลูกสาวเนาะครับ
ลูกสาว
นี่ ลูกสาวตอนนี้มีผู้มาให้แล้วสี่แสนเนาะ ผู้มาให้สี่แสนแต่ว่าพ่อบ่ได้ว่าสิขายเนาะ
บ่เปิด บ่เปิด
ครับพ่อบ่เปิดไว้เป็นแม่เข้าแม่รักของคอก ที่ให้เมืองอยู่นี่ก็คือให้พี่น้องเมืองเพื่อเป็น เป็นแนวทางนะครับเนาะแนวทาง นี่ เขาใหญ่ครับตัวนี้ก็จีวางร้อย ร้อยสี่สิบบ่พอ
สี่ร้อยสี่สิบห้ามันอืม
ร้อยสี่สิบห้าเขายืนอยู่ในที่ต่ำหน่อย
อืมอยู่อยู่นี่ที่ทำ
ครับนี่ร้อยสี่สิบห้าให้ลูกตอนนี้ก็น่าที่ใจลูกไปถึงร้อย ร้อย ไปปลายแล้วสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดถึงห้าสิบแล้วนะครับนี่ลูกผู้พอทับ
อืม
ครับเดี๋ยวก็สิให้พ่อฝากจักหน่อยนะครับถือว่าครบทุกประเด็นแล้ว ครับพี่น้องผมสิสรุปในข้อของพ่อโปตอนนี้มีควายสามแม่ใหญ่แล้วก็พอพอ
คุมฝูง
พุ่มฝูงอีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง ครับ ที่สิเปิดอยู่ก็คือเปิดอยู่สองแม่เนาะ
สองแม่
สองโคมเนาะครับเนาะ
เป็ดสองคุ้ม
สองโคมแม่ลูกแล้วก็ตัวผู้ที่เห็นอยู่พี่น้อง
ผู้
ครับ เปิดคู่แรกกันในราคา แม่เผือกครับ เปิดแม่เผือก
สอง สองแสนเจ็ดหมื่น
สองแสนเจ็ดครับผมมาแม่น้อยอีกแสนเจ็ดนาะครับเนาะ
แสนเจ็ด ครับ
ครับแล้วก็มาโตผู้เนาะพ่อเนาะ
หก
โตผู้หกหมื่นห้าครับพี่น้อง
ตัวผู้หกหมื่นห้า
ครับ นี่แหละครับของข้อของพ่อโปพ่อโปก็เป็นนายห้อยครับก็ซื้อมาขายไปนี่แหละครับก็พี่น้องมากกะ เขามาเยี่ยมชมจังไดพ่อเดี๋ยวให้พ่อให้รายละเอียดอีกจักเที่ยนึงเชิญชวนให้พี่น้องเขามา
มารถมาบ้านหินลาดอ่ะ ผมว่าน่ะก็โทรติดต่อมาเลย
หินลาดเนาะครับเนาะ ครับมา
ขันมาบ่ถูกจะโทรติดต่อมาเลยมีเบอร์โทร
ครับ
ให้
มาตามเบอร์โทรเนาะ
ครับมาตามเบอร์โทรเลยโทรติดต่อมาล่วงหน้าเลย
ครับ กะ
เข้ามาบ้านหินลาด
มากับมาเมืองมาต่อรองกันได้เนาะพ่อเนาะ
มาถาม ครับมาต่อรองกันได้อยากได้ตัวใดเรียก
ครับ
ถูกราคาก็ขาย
ครับแต่ก่อนอื่นผมก็สิฝากอีกว่าให้ให้โทรเข้ามาเมืองก่อนเนาะพ่อเนาะ
ครับ
โทรให้มาเมืองรายละเอียดก่อนสิได้บ่เสียเวลาเนาะครับ
เขา โทรมารายละเอียดก่อน ครับ
หาเทียบ่มักมาเห็นแล้วบ่มักก็สิบ่ได้เสียค่าน้ำมันเสียเวลา
อืม
ให้โทรมาถามรายละเอียดเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่ผมได้ให้ไว้เนาะเด้อพี่น้อง ครับ หลังจากได้ละเอียดรายละเอียดแล้วว่าเออสิเขามาเมืองแท้ๆล่ะว่าสั่นก่อน เขามาเด้อพี่น้องครับเดี๋ยวผมก็สิขอบคุณพ่อโปครับผมพ่อโปครับ รายการเปิดราคาควายจากช่องเก้าชนะจนก็ขอขอบคุณพ่อโปหลายๆเด้อครับ
ครับครับครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ครับก็ ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับ ให้ขายควาย ได้ตามเป้านะครับเนาะ
ครับ
ครับผมครับสุดท้ายก็ขอฝากพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเก้าชนะจนนี่แหละครับคือเก่าครับสิได้พาพี่น้องไปเยี่ยมชมคอกควาย บ่ว่าสิเป็นคอกควายบ้านๆหรือว่าควายสายพัฒนานะครับเนาะก็สิได้เห็นกันครับสวัสดีครับ